Hi good day สำหรับนะคุณผู้ชมที่รับชมสำหรับแถวโซนยุโรปนะคะ เพราะน่าจะเป็นเวลาตอนบ่ายแต่ว่ากำลังจะ good night สำหรับคนไทยที่อยู่ในไทยทั้งประเทศไทยนะคะ ผ้าไหมในคลิปนี้ไกด์แพทให้ชมเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแปลว่ายังไม่ผสมกับส่วนผสมเต็มที่ว่าจะให้ราคาเท่าไหร่ดี เนื่องจากว่าเป็นงานฝากขายที่ไกด์แพทเลือกมาว่าคุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้นะคะ ผ้าไหมสุรินทร์ในตลาดนัดเนี่ยเป็นฤดูฝนนะคะ แล้วก็แม่ค้าก็จะต้องเก็บเร็วก็เลยเลือกที่จะมาโพสต์ลงช่องให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งกัน ซึ่งผืนแรกเมื่อกี้เป็นลาย พญานาคเกี้ยวซับไปแล้วนะคะ ผืนที่2นี้ก็เป็นลายอะไรนะ กวางเรนเดียร์นะคะ เป็นงานทอชั้นครูเพราะว่าทอได้สวยงามมัดหมี่ได้สวยงามไม่มีที่ติ ในเรื่องของการทอสม่ำเสมอแล้วก็ สวยงามบอกได้คำเดียวว่าหน้านางก็สวย แกแพทจะบรรยายแค่คร่าวๆ เพราะว่าโดยเฉลี่ยแล้ว แค่เป็นผ้าไหมทอมือเราก็อึ้งทึ่งเสียวแล้วไม่ใช่เสียว สวยแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องไปถามอะไรเยอะแยะว่า แต่ละในท้องผ้ามีลวดลายอะไรบ้าง เพราะว่าไกด์แพทไม่ใช่กูรู แต่ว่าช่วยเหลือนำผ้าไหมแท้ทอมือมาให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งทั่วโลก ส่งมาแล้ว ในหลายประเทศนะคะ ส่งตรงไปแล้วจากไทยไปออสเตรเลียก็มาแล้ว แล้วก็นี่ค่ะ อีกผืนหนึ่งที่สวยมาก คุณผู้ชมรู้จักใช่ไหมว่าบอนสีที่ดังๆเนี่ย คนสุรินทร์ก็นำมาแกะลวดลายบนท้องผ้าผืนนี้เห็นแล้วตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ึงคืองามแท้ แต่เอ๊ะจะให้ราคาเท่าไหร่ดี ทั้งหมดในคลิปนี้เพื่อช่วยเหลือร้านค้าแม่ค้าให้ขายได้ทั้งหมด และคุณผู้ชมก็ช้อปปิ้งในราคาเบาๆทอยกดอกเม็ดมะยม เห็นไหมคะ เก่งจริงๆ ต้องให้นิ้วโป้ง สุดยอดเลย สุดยอด เห็นไหมคะ ไกด์แพทเห็นแล้ว บอกเลยว่าอยากจะไปนั่งดูตอนที่เขามัดหมี่กันน่ะ แล้วก็ตอนที่เขาทอกันน่ะ คือเก่งแท้เนาะ ยกนิ้วให้เลยจริงๆค่ะว่า ท่านมัดหมี่ท่านก็เก่งมาก ท่านที่ทอขึ้นตะกอ ทอเป็นแบบนะบอกได้คำเดียวว่า สวยจริงๆค่ะ อันนี้ก็อีกผืนหนึ่งนะคะ ผืนนี้จะไม่มีหน้านางนะคะ เป็นลายที่ยอดฮิตติดชาร์ตเช่นเดียวกันสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบนะคะ ช้าง ช้างที่ไหน <laughs> ม้า โอ้เนาะ ปกติเราจะนำราชรถมาแต่ว่าผืนนี้ไม่ใช่ ไม่รู้ว่าเขาก็จะเรียกลายรวมๆว่าอะไรนะคะ แต่ว่าผืนนี้ไม่มีหน้านางใครที่ชอบนะคะ แกแพทให้ชมเป็นน้ำจิ้ม เพราะว่าเวลาที่ประเทศไทยจะเป็นเวลา3ทุ่ม แต่ถ้าเป็นเวลาที่ยุโรปจะเป็นเวลาสักบ่าย3โมง เผื่อว่าคุณผู้ชมที่กดติดตามกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งไปเด้งที่มือนะคะ สัก4โมงเย็นที่ประเทศ แถวโซนยุโรปก็จะได้ชมเพลินๆ แล้วพรุ่งนี้จะได้ตัดสินใจ เพราะว่าไกด์แพทจะขายราคาเบาๆนะคะ หลักสี่บอกเลยว่าไม่เอา ช่วยเหลือร้านค้าแล้วก็ให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งเพราะตอนนี้คุณผู้ชมค่ะแม่ค้า ลูกหลานจะเปิดเทอมนะคะการได้ขับเคลื่อนผ้าไหมออกจากร้านค้าถือเป็นสิ่งหนึ่งที่ บางทีเท่าไหร่เขาก็เอานะคะนี่คือความช่วยเหลือที่ไกด์แพทต้องทำงานหนักคือนอกจากว่าต้องนำมาโพสต์แล้วต้องนำบรรยายอีกแล้วพรุ่งนี้จะแต่งตัวสวยๆโพสต์ให้คุณผู้ชมได้เห็นลายชัดๆนะเห็นไหมคะเพื่อแฟนคลับจริงๆเลยเพราะฉะนั้นชมกันเพลินๆใน 4-5 ผืนนี้นะคะแล้วก็พิเศษนี้เห็นโฮผืนนี้สวยมากอะทอสวยมากทอสวยกว่า3ตะกอทั่วไปอะก็เลยเอามาให้ชมเป็นตัวอย่างแต่ไม่รู้ว่าใครจะอยากได้ นะคะทักหลังไมค์มาส่วนตัวใครมีเบอร์ไกด์แพทคลิปนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ